เคยมีไหมครับที่เราโกรธใครบางคน จนแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังรู้สึกจี๊ดจี๊ดอยู่ในใจ ผมเคยโกรธเพื่อนสมัยมัธยมที่ยืมหนังสือแล้วไม่คืนตั้งหลายปี จนวันหนึ่งบังเอิญเจอเขาในร้านกาแฟ เขายื่นถุงหนังสือพร้อมรอยยิ้มเขินๆ พร้อมเล่าเรื่องราวที่ทำให้ผมต้องหัวเราะว่า แท้จริงแล้วหนังสืออยู่ในบ้านเขา แต่ถูกแม่เอาไปซ่อนเพราะคิดว่าเป็นของลูกชายคนอื่น เรื่องเล็กๆ นี้ทำให้ผมนึกถึงความรู้สึกที่ฝังลึกในใจเราเวลารู้สึกถูกทำร้าย บางครั้งมันเหมือนก้อนหินในรองเท้าที่เราใส่เดินมาตลอดชีวิต ทั้งปวดและหนักโดยไม่รู้ตัว การให้อภัยจึงไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเท่านั้น แต่เป็นของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง วันนี้เราจะมานั่งคุยกันว่าการให้อภัยคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และเราจะเริ่มให้อภัยได้อย่างไร โดยไม่ต้องฝืนใจจนเกินไป การให้อภัยไม่ใช่การลืมทุกอย่างหรือการยกโทษให้โดยไม่คิด การให้อภัยคือการปล่อยวางความเจ็บปวด เพื่อลดภาระในใจเราเอง ลองนึกถึงถังน้ำที่เราแบกไว้หลังคา รอยรั่วเล็กๆ ของมันคือเรื่องที่ค้างคาใจ หากเราไม่ซ่อมถังหรือลดน้ำออกบ้าง เราก็จะยิ่งแบกหนักขึ้นเรื่อยๆ จิตวิทยาชี้ให้เห็นว่าการเก็บความโกรธไว้ตลอดเวลาทำให้ระบบประสาทถูกกระตุ้นให้ตื่นเต้น เหมือนเตรียมสู้หรือล่าหนีตลอดเวลา ส่งผลให้เราเครียดง่ายนอนหลับไม่สนิท และส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ในทางกลับกัน การให้อภัยช่วยลดความเครียดทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้น และเปิดพื้นที่ให้ความสัมพันธ์ใหม่ๆ งอกงาม เหมือนเอากระถางที่ว่างเปล่ามาปลูกต้นไม้ อย่างไรก็ตาม การให้อภัยมักถูกเข้าใจผิด บางคนคิดว่าให้อภัยคือการยอมรับทุกอย่างโดยไม่ปกป้องตัวเอง หรือคิดว่าการให้อภัยคือการบอกว่าไม่เป็นไรกับการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ในความเป็นจริง การให้อภัยและการไว้ใจเป็นคนละเรื่อง เราสามารถให้อภัยโดยไม่จำเป็นต้องกลับไปอยู่ในสถานการณ์เดิม หรือสร้างขอบเขตใหม่ที่ไม่ทำให้เราถูกทำร้ายอีก นอกจากนี้หลายคนคิดว่าการให้อภัยแสดงถึงความอ่อนแอ ทว่าความจริงแล้วต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของตัวเอง และเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันควบคุมเรา การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญที่เรายื่นให้คนที่ทำให้เราเจ็บปวดเท่านั้น แต่เป็นของขวัญสำหรับตัวเราเอง เพื่อให้เราสามารถก้าวต่อไปได้อย่างสบายใจ มาดูวิธีการเริ่มต้นให้อภัยอย่างเป็นรูปธรรมกันครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องบังคับตัวเอง เพียงแค่ค่อยๆฝึกเหมือนการออกกำลังกายกล้ามเนื้อใจ หนึ่ง ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ขั้นตอนแรกคือการยอมรับว่าเรากำลังโกรธ เสียใจ หรือผิดหวัง การปฏิเสธความรู้สึกมักจะทำให้มันฝังลึกกว่าเดิม ลองบอกตัวเองว่า ฉันรู้สึกเจ็บปวด เพราะ การตั้งชื่อความรู้สึกเหมือนการเปิดไฟในห้องมืดทำให้เราเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในชัดขึ้น สอง ระบายความรู้สึกอย่างปลอดภัย หากความโกรธเต็มล้น ลองระบายออกมาอย่างสร้างสรรค์ เช่น เขียนจดหมายถึงคนที่ทำให้เราเสียใจโดยไม่ต้องส่ง หรือระบายใส่กระดาษแล้วฉีกทิ้ง เมื่อเราปล่อยความรู้สึกออกไป จะพบว่าหัวใจโล่งขึ้นตาเหมือนการเปิดหน้าต่างให้ลมพัด สาม มองมุมใหม่ ลองตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แทนการถามว่าทำไมเขาทำกับฉันอย่างนี้ บางครั้งคนที่ทำร้ายเราก็กำลังเจ็บปวดเอง อาจจะเครียด มีปัญหาชีวิต หรือไม่รู้วิธีสื่อสาร ความเข้าใจนี้ไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับการกระทำนั้น แต่ช่วยให้เรามีมุมมองกว้างขึ้น และลดความโกรธลงอีกนิด สี่. สร้างขอบเขตใหม่ หากคนที่เราจะให้อภัยยังอยู่ในชีวิตเรา เราควรบอกขอบเขตและความต้องการของตัวเอง เช่น หากเราเคยถูกวิจารณ์แรงๆต่อหน้าคนอื่น อาจพูดว่า ฉันต้องการให้คุณพูดคุยเรื่องนี้แบบส่วนตัว เพราะฉันรู้สึกไม่ดีเวลาถูกตำหนิต่อหน้าคนอื่น การสร้างขอบเขตทำให้เราปกป้องตัวเองและให้อภัยได้ง่ายขึ้น เพราะเรารู้ว่าต่อไปจะไม่เกิดซ้ำอีก ห้า ให้อภัยตัวเองด้วย บางครั้งคนที่เรารู้สึกโกรธมากที่สุดกลับเป็นตัวเราเอง เราอาจโทษตัวเองที่พลาด อารมณ์เสียกับการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือรู้สึกว่ายอมให้คนอื่นทำร้ายเราเกินไป การให้อภัยตัวเองคือการยอมรับว่ามนุษย์ย่อมผิดพลาด การเรียบเรียงความผิดเป็นบทเรียนช่วยให้เรามีเมตตากับตัวเองมากขึ้น ลองพูดกับตัวเองเหมือนที่คุณพูดกับเพื่อนรัก เวลาที่เพื่อนทำผิดพลาด คุณคงไม่ตะโกนด่าเขาใช่ไหมล่ะ หก ใช้วิธีการปล่อยวาง บางคนชอบจุดเทียน สวดมนต์ หรือลงมือเขียนความรู้สึกแล้วเผากระดาษเป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยวาง แม้ว่าวิธีการเหล่านี้จะดูเชิงสัญลักษณ์ แต่มันช่วยให้เราได้บอกตัวเองว่า ฉันพร้อมจะไปต่อ วิธีการเล็กๆ น้อยๆทำให้การให้อภัยดูจับต้องได้ และเพิ่มความตั้งใจของเรา เจ็ด ขอความช่วยเหลือ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำคนเดียวเสมอ การคุยกับเพื่อนหรือผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา สามารถช่วยให้เราเห็นมุมมองใหม่ และไม่จมอยู่กับความคิดตัวเอง การไปปรึกษานักบำบัดก็ไม่ได้หมายความว่าเราบ้า มันเหมือนการไปปรึกษาครูสอนกีตาร์เมื่อต้องการเล่นเพลงให้ไพเราะขึ้น นอกจากนี้การได้ฟังเรื่องราวของคนอื่นที่ให้อภัยได้ ก็ยังช่วยให้เรามีกำลังใจว่า การให้อภัยเป็นไปได้จริงๆ เรื่องเล่าที่อยากเล่าในหัวข้อนี้คือเรื่องของแม่ออน ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของผมเอง แม่ออนมีลูกชายคนโตที่พลั้งมือทำผิดร้ายแรงจนต้องติดคุก ช่วงแรกแม่ออนเต็มไปด้วยความโกรธ เสียใจและอับอาย เธอไม่กล้าพูดคุยกับใคร รู้สึกว่าตัวเองเป็นแม่ที่ล้มเหลว ผมมักจะเห็นเธอนั่งเหม่อมองต้นไม้หน้าบ้านเหมือนแบกรับโลกทั้งใบไว้ แต่วันหนึ่ง แม่ออนเริ่มมาเข้ากลุ่มร่วมสนทนาที่วัด ซึ่งมีพระและนักจิตวิทยาอาสามานั่งพูดคุยกับชาวบ้าน เธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนในกลุ่มฟัง และร้องไห้ออกมาราวกับฝนตกหนัก หลังจากนั้นแม่ออนเริ่มเขียนจดหมายถึงลูกชายทุกสัปดาห์ บอกทั้งความโกรธ ความผิดหวัง และความรักที่ยังคงอยู่ จดหมายเหล่านี้ไม่ได้ถูกส่งเสมอไป แต่แม่ออนพบว่าการเขียนช่วยให้เธอระบายความรู้สึก และมองลูกชายในมุมของมนุษย์คนหนึ่งที่ทำผิดพลาด เธอยังเรียนรู้ที่จะไม่โทษตัวเองจนเกินไป และตั้งขอบเขตใหม่กับญาติพี่น้องที่มักจะพูดแทงใจเธอ เมื่อเวลาผ่านไป แม่ออนบอกผมว่า เธอยังไม่ลืมสิ่งที่ลูกทำ แต่เธอเลือกที่จะให้อภัยเพื่อให้ตัวเองหายใจได้สะดวกขึ้น เธอเริ่มกลับไปทำสวน ปลูกต้นไม้ และหัวเราะกับเพื่อนบ้านอีกครั้ง ทุกครั้งที่ผมเห็นเธอยิ้ม ผมรู้สึกขอบคุณที่ได้เห็นพลังของการให้อภัยในชีวิตจริง มันไม่ใช่การลืมหรือการลบความผิด แต่มันคือการยอมรับความจริง ปล่อยวางความโกรธ และเดินหน้าต่อด้วยหัวใจที่เบาขึ้น ในตอนท้ายนี้ ผมอยากให้คุณลองมองความโกรธในใจเหมือนของที่หนักเกินจำเป็น หากเรายังไม่พร้อมปล่อยวาง ให้เรากอดมันไว้ก่อน แล้วค่อยๆสำรวจมันอย่างอ่อนโยน แต่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ ลองปล่อยมันลงพื้น แล้วเดินต่อโดยไม่หันกลับไปเก็บมันอีก การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับหัวใจของเรา ขอให้คุณอย่าลืมว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกคนต่างมีเรื่องค้างคาใจ และกำลังเรียนรู้ที่จะให้อภัย และในวันที่คุณยอมให้อภัยตัวเองและคนอื่น คุณอาจพบว่าชีวิตเบาขึ้นกว่าที่เคยเป็นเหมือนวันฝนตกที่ฟ้าเปิดใหม่ๆ ขอบคุณที่นั่งฟังผมเล่าจนจบ หากตอนนี้ทำให้คุณยิ้ม หัวเราะ หรือคิดทบทวนถึงใครบางคน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์พอดแคสต์นี้ให้คนที่คุณรักนะครับ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน เริ่มจากการให้อภัย และก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่เบาสบาย แล้วพบกันใหม่ เอ พี หน้ากับเรื่องราวดีๆ ที่มีทั้งสาระและมุกตลกเล็กๆ ให้ได้ผ่อนคลายครับ